มีคนแซะกูอเมริกาก็ติดอังกฤษก็ติด <laughs> อันนี้กูไม่เถียงบ้านเขาติดติดเยอะด้วยแต่ที่เขาดีกว่าบ้านเราคืออะไรรู้ป่ะเขามีสวัสดิการสวัสดิการของเขาโคตรดีเลยดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดยันตายคาประเทศเขานั่นคือสวัสดิการที่ประเทศเขามีแต่ประเทศของกูเด็กลืมตาดูโลกมาก็มีหนี้สาธารณะเนี่ยติดตัวมาแล้วสองหมื่นยังไม่ทันโตก็มีหนี้อยู่แล้วและสิ่งที่ประเทศเขาเนี่ยดีกว่าประเทศเราคืออะไรรู้ป่ะคือเขาเต็มใจที่จะฉีดวัคซีนให้คนประเทศของเขาและคนอื่นที่อยู่ในประเทศของเขานั่นคือมาตรการการป้องกันที่ประเทศเขามีแต่บ้านกูเนี่ยมีอะไรรู้ไหม <laughs> มีการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะกันเรื่องวัคซีนไม่รู้จะใช้ตัวไหนดีเถียงกันไปเถียงกันมานี่คนจะตายคาประเทศกันอยู่แล้วนี่จะอดตายจะจกตาหมาอยู่แล้วมึงเข้าใจกูหรือเปล่าเฮ้ยแต่ดีอย่างหนึ่งนะเว้ยที่ประเทศกูมีและที่ประเทศอื่นเขาไม่มีคือการสวดมนต์ไล่โควิด เดี๋ยวไปสวดมนต์ก่อนนะ พอกูพูดขัดใจก็ไล่กูไปอยู่ต่างประเทศบอกว่ากูเป็นสามกีบสี่กีบอะไรของพวกมึงก็ไม่รู้กูบอกแล้วไงว่าอย่าเอาการเมืองมาวุ่นวายกับกู นะมึงไม่ต้องเอาสีนงสีไหนมาให้กูเลยกูไม่ได้อยู่สีไหนกูไม่ได้อยู่ข้างใครมึงเข้าใจที่กูพูดหรือเปล่า สิ่งที่กูพูดมาทั้งหมดกูอยากให้พวกมึงตั้งใจฟังเพราะสิ่งที่กูพูดมาทั้งหมดคือความเป็นอยู่ที่ดีในขั้นพื้นฐานที่ประชาชนพึงมีและควรที่จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเมืองหรือระบบเศรษฐกิจอยากได้ความเป็นอยู่ที่มันดีกว่านี้ไม่ต้องแลนแค้นและปากกัดตีนถีบเหมือนอย่างปัจจุบันมัวแต่มานั่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายประเทศจะ เพราะมึงแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันนี่แหละไอ้งามไส้ เอาเวลาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมาบอกให้นักการเมืองพัฒนาประเทศให้มันเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังมึงเข้าใจกูหรือเปล่ารวมใจกันรวมใจกันบ้าการเมืองกันร้อนแรงยังขอแบ่งแกงแม่ค้ากันอยู่เลยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สิ่งที่นักการเมืองควรปฏิบัติคือทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดี